อันนี้เป็นกล่องโฟมขนาดห้ากิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด วัดความยาวแล้วก็ความกว้าง และความสูงของกล่องนะครับว่า ทั้งหมดกี่เซนนะครับ อันนี้เป็นกล่องห้ากิโล กล่องโฟมห้ากิโล เหมาะสำหรับ ส่งออนไลน์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ ต้องการที่จะส่งของทางไปรษณีย์ทาง พัสดุนะครับ มารับหน้าร้านก็ใบ ใบนี้ใบละสามสิบบาทนะครับ เป็นกล่องโฟม เกรด เอ นะครับ เป็นกล่องโฟมแบบของใหม่ ผลิตจากโรงงานเลยครับ ไม่ใช่ของมือสองนะครับ หน้าร้านขายอยู่ที่ใบละสามสิบบาท เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันครับ ดูนะครับว่าความสูงเท่าไหร่ เราที่เราจะเอาไปใส่ของแล้ว แพ็คพัสดุเราจะใส่ได้ไหมนะครับ ดูความสูง ภายนอกนะครับ ดูความสูงภายนอก สูง นี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สูงอยู่ที่ รวมทั้งฝาอยู่สูงอยู่ที่ ยี่สิบสามเซนครับ ยี่สิบสามเซน ความกว้างภายนอกนะครับ ดู ความยาวภายนอกนะ ยาวสามสิบเซน เห็นไหมครับสามสิบเซน แล้วความกว้าง ภายนอกอยู่ที่ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบ เอ็ด นิดๆประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เราก็ไปดูเอานะครับว่าเราจะบรรจุ แล้วภายในนะครับ ดูภายใน ภายในของกล่อง อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะครับ ประมาณ สิบแปดจุดห้า เซน หน่วยเป็นเซนนะครับ ความกว้าง ความยาวภายในกล่อง อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ ยี่สิบเจ็ด เซน ความกว้าง ความยาวเสร็จ ดูความสูง คือภายในของกล่องนะครับ จาก จากพื้นมาถึง ตรงขอบ กล่องนะครับ อยู่ที่ สิบแปด เซน สิบแปด เซนนะครับ เห็นนะครับ นะครับ ก็ ท่านใดที่รู้ขนาดของกล่องขนาดนี้แล้วว่าเราจะใช้กล่องห้ากิโลได้ไหม นะครับนี่ไม่รวมฝานะก็วัดให้แล้วก็ดูคร่าวๆนะครับ ก็ท่านใดที่อยากจะ มารับหน้าร้านนี่ก็จะอยู่ที่ใบละสามสิบบาท สำหรับกล่องห้ากิโลกล่องมือหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับการวัดกล่องขนาดห้ากิโล ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ